ครบไหม
สวัสดีครับพี่น้องพบปอกับช่องดนผู้ดนครับ พานขามพานเจกครับผม วันนี้มาเบิ้งพึ่งรอบสองครับ
อยู่ได้น้ำเขาบ่
ตัดไว้ไป รอบหนึงนะครับรอบแรกได้ที่หาขวดครับ กู้นะครับนี่ครับ วันนี้ก็เลยพาพานมาเบิ้งรอบสองมันจะเป็นไงครับ เดี๋ยวมันจะหายก่อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวกำลังเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวจะ ไปชมเบิ้งน้ำกันครับว่าจะเป็นไง พี่น้อง
อ่าน
ตาย
ไอ้เจ๊ก
หอยเก่ามัน
โอ้ยางขาดเนี่ย
ขาดแล้วแล้วเนี่ย ขาดมีปัญหาอย่าง
นี่ครับ
นี่นี่
โอเคครับผมเดี๋ยวตอกถอยจักสองสามดอก จะขึ้นไปนี่ครับ นี่ เอาครับ ว้าว นี่พี่น้อง ถึงหม้อแล้วครับ โอ้นี่ครับพอได้ครับ น้ำครับ โอเคครับผม เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวตั้งกล้องครับ ปาดเอาแตะน้ำ มีอันหมูหวานอยู่ใส่วะ
อะไร
ฮะ
อะไร
มีดแหลมของหมูหวานอยู่ใส่ โอ้มันลามควันเลยตัวนี้
โอ้มันกำลังล่ามันแบบ กำลังไกลอยู่ ไปกินกันอยู่เหรอครับ โอ้ปลาอยู่ในปลาครับ หลายมันหลายเนี่ย
ยัง
เอาเอาเอา ปลาอยู่เนี่ยไหน
จะเอาอยู่จะเอาอยู่ ยังนี่นะ
งวดงวดเออหลาย หลาย หลาย บางที
ยังไม่เห็น โอ้นั่งยากเว้ย ยังเหรอไฟใหม่ติ
เออเออไม่ไม่
เออไฟใหม่หัว
หาเลย เป็นเพลง
โอเค เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ละ อู้ขาด อืม ขึ้นมาเอาไอ้นะมาครับเลย เออ
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ใกล้กันมาใกล้กันมันจะได้เห็นกัน
มาชมผลงานครับ โอ้มันเลี่ยมตาทางนี้ทางนี้ นี่ครับ
ได้แล้วบ่
ใส่ผลงาน ตัดรอบสองครับนี่
ผลงานโอ้
โอ้ ได้อยู่ครับ
ว่าอะไรอยู่
สามโลครึ่ง
นักแน่อยู่
รอบสองครับได้อยู่จักสองขวดอยู่สองขวดสามขวดอยู่ครับ
มา เชียงรายครับ
นี่
สาม
มาแล้วครับมาแล้วครับไม่ใช่อะไรนะครับตัวมันมาแล้ว
ฟ้าฟ้าไหวนะ
ไปครับไปโอเคครับผมเดี๋ยวไปหากันต่อครับ
หนอกค่อยคน
ครับพี่น้องพากัน
สากไปสากไว้อยู่
เลาะเส้นห้วยครับ ที่รถเลาะน้ำขางห้วยครับ
ถ้ากันเห็นน้ำดำเขาว่าแม่นกับเบิ่งแม่นบัดเบิ่ง
เห็น ดำดำ พูดนะครับตำ
ไม่แม่นห้างเลย
เห็น ตัวแล้วพูดนะ เห็นปะ เหยียบซ้ำซะ <laughs> โอ้ย
ตัวใส่กันเนี่ย
โอ้ยมันบังเนาะมันบ่เห็นบ่เห็นมันบัง
โอ้ยแล้วจะเหยียบเอาเว้ย
ว่าเบิ่งแต่ตัวพ่นเบิ่งแต่เบิ่งแต่
ตัว ตัวว่าตั้งลางยางไปจะเหยียบ
เบิ่งแต่พ่นเบิ่งแต่อันพ่น อันนี้บ่ได้เบิ่งถ้าเบิ่งเอาแล้วนี่
ครับ ให้พานเจกจัดการครับ เรามักมิม
ตอดเจ็บตอดปวด
ระดับ พานใหญ่ มิมบ่
โอ้ย
ระคายเครื่องดอก
ที่รถสากมาสากไปสากมาอยู่
บ่ค่อยตอดเล่าดอกเลย
นี่อยู่ที่สนาม
ช่วยบ่ ตัดแล้วครับโอ้งามอยู่
เดี๋ยวเลย
ใช้ได้อยู่
ไปดูกัน
มาทางบุลอยเหยียบจังหวะมัน โอเคครับผมนี่ครับ
รอเหยียบ
งามงามอยู่ครับ
รอแต่กันเหยียบฟัง
โอ้ยมาอยู่ที่หนึ่ง
ไปเลาะหาคางห้วยครับคางห้วย
มาอยู่ที่หนึ่ง
น้ำอุ่มจังซี่
มาก็มาว่าเนี่ย
ไปอีกแล้วครับมิมครับนี่
นี่เนี่ยคือ
อีกหนึ่งครั้งครับ ว่าผ่านหลายรอบเราไ่เห็นผ่านใหญ่ว่ะ
พันมันจะเกี่ยว
นี่ครับ บ่ต้องใส่ไฟดอกคือไปตัดเอาโลด
กดเจ็บที่พวกคน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
กินง่ายเนาะ
เฮ้ย เซฟตี้ก็มีเต็มอยู่เห็นบ่นั่นเคลียร์ดึงไว้ให้อย่างดี พานเจกทำครบดูแล้วโอ้ควันไปทางหนึ่งเจ้าไปทางหนึ่ง
รถยังรถไปพุ่นเนี่ย
อีหลีป่ะ
นี่แน่นี่แน่
เอาละ นี่แหละครับ
นี่แน่
โอ้ยกบอู้หางก็จะสวยอยู่
ไปแล้ว
ครับตัดแล้วตัดแล้วมาเจกตัดแล้วครับนี่
โอ้ยโอ้ย
ยังล่ะ
มันกินรูดเลย
หลุดมือปุกลงหันละ
บัวมันคนน่ะจะรูด คนน่ะจะล่วง
มาแล้วครับมาแล้วพัน พันขามไปครับครับ
ปล่อย เนี่ยบ่ละเกิดห้าไม้ผูดิ
เอองามอยู่
จานจาน
มาครับมาครับผมรับต่อครับ นี่
ไว้เด้
ไว้ทั้งนี้
แม่มันเต็มเลย โอ้ยทันบ่ได้ทันบ่ได้มันจะหัก
สั้นได้เลย
นี่ครับผมโอ้
มาสองคน
งามอยู่งามอยู่เมืองน้ำเมืองน้ำเมืองน้ำมือปิดตา
เอาใส่ปลางัน
ไปครับไปต่อ ครับพี่น้องครั้ง ที่สองครับบ่ใหญ่ครับนี่ ปลีอยู่ตัว ตัวไฟไฟใหม่ครับ ของน้าเขาชี้เป้าครับเขามาเอามิมเห็น หางบ่ใหญ่ครับผมนี่ โอเคครับเดี๋ยวให้พานลุ้นมึงเลยครับ แตก
โอ้เอาหัวหน้าไหม
ยังว่าหัวหน้ำขาวว่ะ
โอ้โห
ลังจิ๋วแต่เจียวแล้ว
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเรามันจะดับ
ขาวอยู่ บ่ดับดอก
เดี๋ยวเอาลงก่อนพี่
ขาวอยู่แต่ว่าบ่
เออ
ต้นบ่ตายต้นตาย
ล้นแล้วครับ
อยู่แต่แจ๋วมันนะ
น้ำ โอเคอยู่ครับ
อันนั้นเอาไว้เอามี
ทางนกแต่แบบ
เดี๋ยวผู้ชุมพง
หมุนป้านะครับพันจิก หมุน
หมุนเกียร์หมุนเกียร์
แหวกทางเออมันจะถึกน้ำมันมาหลีอยู่น้ำอุ่มนี่ทางบ่ใหญ่ครับ พอได้สวยๆอยู่ เอากล้วยเผึ่งอยู่ว่าไปบ้านงานนะครับพันเจ๊กเริ่มทำการ ปาด
หามันเลยควร
มันขึ้นไปหอดตั้งเทิงคุณนะ
ควรเข้าตาเดี๋ยวก่อน ปาดยางก่อน
ยื่นมาเลยยื่นมาเลย เอาเลย เดี๋ยวใส่ถุงครับ เอาออกกันมันจิกงอ ตัวงอนั่น
แล้วเราก็ส่วนนึง
กำลังปาดน้ำครับ โอ้ยตกตกตก โอ้ยเอาจับก่อน
มันไม่ได้ปาดแล้วท่านเขา
มันคือจีตกลงหัน
มันผู
ไม้ผู
มันอย่างมากไหม
ตัวนอนเดี๋ยวโอ้ขึ้นไปพุ่นมีน้ำเลยเจ๊ก
บ่มีบ่มี
ครับ
นี่ก็มี
ครบ
มันต้อง
เอามิมพานขาม
มันต้องอันนี้เนาะ
มหันลงจากต้นผึ่งใกล้ๆกันนี่ครับนี่ผึ่งอยู่อุ้มนะครับ แมนบินเต็มเป็น ก็เลยมาเอามิมต่อครับ
แต่มีซื้ออย่าไปต่อเอาต่อ
ก็อยู่บ้านเดี๋ยวเพิ่นโทรมาหัน
มาหาบ่
อืม
เอาอยู่เลย
มันไปตอดเด็กหน่อยมันตก
ไปกันเย็นเลย
ไฟสูงมันหลดเดี๋ยว ใช่ล่ะ คือไปตาดีแท้
แม่บินเขายิงยิงยิง
เพิ่นไปเขย่าเอาติเนาะ
บ่หมุดเบิ่ง
โอ้ยแม่บินเขาเนาะ
มันเขย่าจังไดคนหมุดอยู่เนาะ
แม่บินเขายืนยืน
ใช่ล่ะ
ตัวนานั่นน่ะ
แม่บินเขาเนาะมันจะเป็นยังไง
น้ำตัดมาแล้ว หังพอได้ครับ โอ้ยน้ำไม่มีเลยแต่รังโอเคอยู่ครับ
เอา
ไป
ไป
มาพ่อสัตว์ป่าครับพี่น้อง นี่
โอ้ยปลาตัวนี้
ก็อีกหนึ่งรังอยู่ตรงนี้ มิ้มน้อย
อุ้ยเห็นไหมมีตาหลากฝากอยู่
ใช่ล่ะ อยู่ข้างในนี่ครับนายพันคามตัด โอ้มีเสียงยังอยู่ในน้ำ
ไหวไหว
ไม่ทางนี้ไหม อยู่แต่เจียวอีกแล้วทางนี้
เมา
อือ อือทางตัวปูครับไม่เบิ่งน้ำหวานครับ แต่งดีๆแน่
มาเบิ่งมาชมครับชมเอามี
มันสีชมเจ้านี่แหละ ไก่มันตัว นี่ครับอุ้ยน้ำไหม สุดยอด
มาชมนี่
กายตะวันน้ำกล้วยอยู่หัน ครับพี่น้อง กบไผ่น้ำครับ มือครับพูนครับพาดเจครับหมุนขึ้นไปแต่
ว่าขายแพงก็จะว่าแพงเด้อ
เงาครับนี่ พูดนะ พูดนะครับ หมุนทางอีกยาวไกลพูดทางมิม
เป็นชั่วโมงหมดละ
พูดนะครับ มิมทางไงครับ พานเจกกำลังได้หอดเครื่องทางครับ
เลยครึ่งทาง
ทาง หนามอยู่
ครึ่งมือ
พูดนะยุ่งสูงพูดนะ
ปื๊ดมันเป็นของข้าวไก่เลยนี่
ทางหน่อยโพด เริ่มแตกลงหาพานเจกแล้วครับเดี๋ยวให้พานขาเงียนกระบองไป ดับ
ดับอีก
พูดครับ ก็ไผ่น้ำครับ คือจะมีคนเห็นอยู่หรอกแต่เขาบอกขี้ข้านขึ้นเอาดิ
เดี๋ยวจะเปลี่ยน บ่เห็นที่ เปลี่ยนไว้เสียกัน
อยู่สูงๆเลย
ไอ้ตัวนี้แย่เลย
ครับลงมาแล้วพุ่นพูนจากพุ่น เออ เดี๋ยวไปชมกันครับเพราะว่าทุลักทุเลครับครับผมกระโดดมาไปเอาอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยดีเลยปะ
ตอนขึ้นตอนนี้ตอนลงบ่ยากดอกเดียว ตอนขึ้นเสือ
ครับลงมาเรียบร้อยครับแยกกันเอาครับผมไปขึ้นอีกข้างหน่อยมานี่ ลนใส่คอเสียเต็มตัวเลยครับตอดไปหาพวกแม่เลยครับ เงยเลยครับนี่หางไงครับที่พันเจขึ้นครับเมืองหัวน้ำ
อูดปูด
อุ้ย แจ๋วเลยวะไอ้มึง ย่างคักเลยครับ
อู้ใหญ่ดีเนี่ยสั้นหัวหนามเบิ้ง
มือ
ใหญ่บ่
เทกี้
ไอ้เต็มปีเลย
นี่ตรงนี้ อ่าพูดนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวสุดยอด มือครับ โอเคครับพี่น้อง นี่ก็เที่ยงแล้วครับ
บ่ตาไล่
จบ
อันใดอันใดลงก่อนอันนี้ลงก่อน
คลิปเลยครับ ผลงานก็ได้อยู่กระตาหน่อยหนึงอยู่
เอาไปต้องไปทับไปเดี๋ยว
ใส่กระตาได้บ่ล่ะ
หน่วยเงียง
นี่ครับท่านเจกำลังจิจัดแจง
ได้อยู่ แต่ง
ใส่ กระตาครับ
สมควร
นิ่มไง นี่ครับ ผักดู ว้า สุดยอดเลยครับ
นี่กูนะ
ผมก็เราปีนปลายไผ่อยู่ครับ
เดี๋ยวเอาอยู่ข้างให้ก่อนเด้อ
นี่กูนะ
โอเคครับผมขอบคุณที่เขามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
ห้อนไรกับเพชรพัดลม
ช่องดลภูวดลครับ
พัดลมพัดลม
หามิมหาผึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้คงเสียไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ